แนวทางการบริหารจัดการภัยพิบัติ ในช่วงฤดูฝนปี 2568 โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วม ซึ่งไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินเฉพาะหน้าอีกต่อไปแต่กลายเป็นความเสี่ยงถาวรสำหรับเกษตรกรในหลายพื้นที่ของประเทศไทย กรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว และสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอได้ปรับเปลี่ยนบทบาท จากการรอสำรวจความเสียหายหลังเกิดภัยไปสู่การ ประเมินล่วงหน้า เตือนล่วงหน้า วางแผน ฟื้นฟูล่วงหน้า เราทำสิ่งนี้ผ่านชุดข้อมูลแผนที่ความเสี่ยง และการจำแนกกลุ่มพืชตามระดับความเปราะบาง เพื่อยกระดับมาตรการรับมือภัยน้ำท่วมในภาคการเกษตร หัวใจสำคัญของเราคือ 453 Model ซึ่งประกอบด้วย 4 ระยะการจัดการภัยพิบัติ 1. ระยะลดผลกระทบ เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เช่นการให้ความรู้การปรับผังการใช้ที่ดินการทำคันกั้นน้ำ และการเลือกชนิดพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ 2. ระยะเตรียมความพร้อม คือการเตรียมปัจจัยการผลิตการทำบัญชีสรรพกำลังการสำรวจข้อมูลเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยง และการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ระยะตอบสนอง คือการเผชิญเหตุการสำรวจความเสียหายเบื้องต้น และการให้คำแนะนำแก่เกษตรกร 4. ระยะฟื้นฟู เป็นการสำรวจความเสียหายอย่างละเอียดการวางแผนฟื้นฟูหลังจากน้ำลดการปรับปรุงบำรุงดิน รวมถึงการเตรียมข้อมูลเอกสาร เพื่อขอรับความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ต่อมาคือ 5 กลุ่มพืชหลักที่ต้องให้ความสำคัญ 1. พืชไร่เช่นข้าวโพด มันสำปะหลังเปราะบางสูงไม่ชอบน้ำขังเสียหายง่ายจากน้ำหลากควรปรับผังที่ดิน และเก็บเกี่ยวก่อนน้ำท่วม 2. พืชสวนไม้ผลยืนต้นเช่นกล้วย ส้ม ทุเรียน มะพร้าวทนน้ำท่วมได้ 2-3 วันบางชนิด ถึง 7-9 วันเสี่ยงโรคโคนเน่ารากเน่าการจัดการดิน และการดูแลระบบรากจึงสำคัญ 3. พืชผัก เปราะบางสูงเน่าเสียเร็วภายใน 6-16 วันเสี่ยงต่อการปนเปื้อน แต่ฟื้นตัวสร้างรายได้กลับมาได้เร็วการเตรียมพันธุ์และวัสดุปลูกปลอดเชื้อจึงสำคัญ 4. พืชน้ำมันเช่นปาล์มน้ำมัน ถั่วลิสง ถั่วเหลืองทนต่อน้ำท่วมขังได้ต่างกันควรมีการตรวจสอบทางระบายน้ำและเครื่องสูบน้ำ 5. ข้าว มีความเปราะบางต่างกันตามช่วงอายุต้นเตี้ยเสี่ยงจมน้ำกว่าต้นสูงการระบายน้ำออกจากนาข้าว และการวางแผนรวมกับชลประทานจึงสำคัญ และสุดท้ายคือ 3 เครื่องมือสำคัญของเรา 1. แผนที่ความเสี่ยงน้ำท่วม Flood Risk Map เป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ข้อมูลหลายด้านเช่นพื้นที่ปลูกพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากชนิดพืช และประเภทดินเพื่อบริหารจัดการน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเชื่อมโยงข้อมูลเกษตรกรรายแปลง 2. ระบบเตือนภัยและช่องทางการสื่อสาร คือการแจ้งเตือนล่วงหน้าโดยแปลข้อมูลทางวิชาการให้เกษตรกรเข้าใจง่ายควรมีช่องทางที่หลากหลายรวมถึงการแนะนำแหล่งข้อมูลจากหน่วยงานภายนอกเช่น thaiweather.net กรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทาน 3. การมีส่วนร่วมของเกษตรกรในพื้นที่ นี่คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยลดความสูญเสีย และเร่งการฟื้นตัวจากน้ำท่วม สำหรับจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่การเกษตรกว่า 2.4 ล้านไร่จากการประมวลผลข้อมูลณวันที่ 27 มิถุนายน 2568 จังหวัดสระแก้วยังจัดอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างไรก็ตามต้องอิงกับปริมาณน้ำฝนปัจจุบัน และพืชที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงได้แก่มันสำปะหลังข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และลำไย ในส่วนของอำเภออรัญประเทศมีพื้นที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา 2563 ถึง 2567 ในหลายตำบลเช่นป่าไร่ และหนองสังที่ท่วม 4 ครั้ง ทับพริกผ่านศึกคลองทับจันทร์บ้านด่าน และหันทรายที่ท่วม 3 ครั้งเป็นต้นพืชเศรษฐกิจหลักของอำเภออรัญประเทศได้แก่ข้าวอ้อยโรงงานมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และลำไย